สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมรายการนะครับ สวัสดีตอนเช้าวันพุธนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกส้มกันนะครับ เป็นส้มสายน้ำผึ้งนะครับ ที่เราสั่งมา ทีนี้เราก็เตรียมบ่อเตรียม ที่ไว้ปลูกแล้วนะครับ ก็คือเราเตรียมมา ตั้งแต่ก่อนที่เราจะสั่งกิ่งส้มมานะครับ เราก็เตรียมไว้แล้วก็เปิดน้ำหมัก เปิดอะไรใส่เรียบร้อยนะครับ มาดูวิธีการปลูกนะครับ การปลูกพืชตระกูลส้มนะครับ หรือจะเป็นมะนาวหรือเป็นอะไรเนี่ย คือ เราต้องเข้าใจนะครับว่าส้มเนี่ย ปกติเขาจะมีโรคประจำตัวอยู่นะครับ ปกติแล้วส้มเนี่ยจะเป็นโรคกรีนนิ่งนะครับกรีนนิ่งก็คือเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อรานะครับ เป็นเชื้อที่เป็นสาเหตุก็คือเชื้อราชนิดหนึ่ง ซึ่งจะมี อาการก็คือ ทำให้ผลร่วงนะครับ ทีนี้ในการเตรียมการปลูกเนี่ย เราจะป้องกันตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ คือเราจะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับส้ม ไม่ให้เกิดโรคกรีนนิ่งหรือเชื้อราต่างๆที่เกิด กับส้มนะครับโรคที่เกิดจากเชื้อราต่างๆพวกแอนแทรคโนสพวก ราสนิมราดำราสีน้ำตาลนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาของส้มนะครับที่สำคัญเลยก็คือโรคกรีนนิ่งที่กล่าวมาแล้วนะครับ ตัวนี้เราเตรียมหลุมเตรียมบ่อไว้ปลูกแล้วเราก็จะ ลองก้นหลุมนะครับต่อไปเราจะลองก้นหลุมด้วย มันเป็นเชื้อพอด3นะครับเป็น เชื้อพอด3ที่เราขยายแล้วแต่เราขยายเป็นแบบแห้งนะครับ นี่คือเชื้อพอด3ที่เราขยายเป็นแบบแห้งแล้วนะครับ คือเราทำการขยายเองนะครับเทคนิคการขยายเดี๋ยว จะทำให้ดูนะครับตอนนี้เรามาปลูกก่อนเราลองก้นหลุมด้วยตัวนี้นะครับ เพราะว่าพอด3เนี่ยจะประกอบด้วย จุลินทรีย์อยู่2กลุ่มนะครับ จะมี ไตรโคเดอร์มาเป็นส่วนสำคัญนะครับก็คือ ไตรโคเดอร์มาเนี่ยสามารถที่จะ ป้องกัน เชื้อราชนิดอื่นได้นะครับเพราะว่าไตรโคเดอร์มานี่เป็นเชื้อราที่เป็นปฏิปักษ์กับเชื้อราด้วยกันเอง แล้วก็จะมี แบคทีเรียอีกชนิดหนึ่งที่ทำลายเชื้อราด้วยกันนะครับ บาซิลลัสแบคทีเรียนะครับตัวนี้ ก็จะมีอยู่ในไตพอด3นะครับอยู่ในพอด3แล้วก็ขยายพอด3ด้วยลำด้วยแกบดิบด้วย ปุ๋ยหมักนะครับแล้วแต่ส่วนผสมที่เรามี นะครับแต่เราทำการขยายเชื้อไว้แล้วแล้วก็เก็บไว้ใช้งานนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยการเตรียมหลุมปลูกเตรียมอะไรนะครับสำหรับพืชตระกูลส้มเนี่ย เราควรที่จะรองก้นหลุมด้วยพอด3นะครับเชื้อพอด3ที่เราขยายแล้วเนี่ยเพราะว่าเราจะใช้ในเชิงป้องกันจะง่ายกว่านะครับ ง่ายกว่าการที่เรา ใช้วิธีแก้ไขและรักษาโรค คือถ้าเกิดทำเป็นน้ำแล้วเนี่ยเราต้องมาฉีดพ่นเราต้องมาลดหลังจากที่เราเห็นอาการแล้วนะครับ การรองก้นหลุมจะมีส่วนดีก็คือเวลารากเขาเดินแล้วเนี่ย เชื้อราตัวนี้จะไปอยู่อาศัยอยู่กับรากเลยนะครับรากของส้มรากของมะนาวไปเลย นะครับวันนี้เราก็ จะมาลองก้นหลุมนะครับ ลองก้นหลุมเสร็จแล้วเราก็จะทำการปลูกเลยนะครับ ในการปลูกนี้เราจะปลูกในวงบ่อซีเมนต์นะครับเพราะว่าเราจะยกระดับพื้นยกเป็นโคกนะครับปกติแล้วเขาเรียกว่ายกเป็นโคกนะครับ ยกเป็นโคกขึ้นมาเพื่อป้องกันปัญหาเรื่อง การระบายน้ำของดินเดิมนะครับพื้นดินเดิมเนี่ยถ้าเรา ปลูกตามปกติแล้วนะครับ ที่บริเวณนี้จะ เกิดลักษณะอาการคือน้ำท่วมในดินนะครับไม่ได้ท่วมเป็นน้ำเลยแต่ท่วมในดินนะครับจะทำให้เขาโดนน้ำท่วม รากไม่สามารถหาอาหารได้นะครับเราก็เลยยกเป็นโคกขึ้นมา มันจะช่วยในเรื่องของ การหาอาหารของรากด้วยนะครับคือการควบคุมอาหารต่างๆนะครับบ่อซีเมนต์นี่เราก็ไม่ใช้ฝาปิดนะครับ ตอนก้นมันเราก็ไม่ได้ใช้ฝาปิดอะไร นะครับ วันนี้เราเดี๋ยวเราจะปลูก ทดลองปลูกสัก2ต้นก่อนนะครับคือเราสั่งมาเนี่ยจะมี4ต้นเราจะมาปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์เองนะครับ ถ้าเกิดตัวนี้ได้ผลเนี่ย ก็โอเคเราค่อยขยายพื้นที่ปลูกนะครับ เดี๋ยวไปเตรียมหลุมปลูกกันเลยครับเดี๋ยวไปลองก้นหลุมด้วย ตัวพอด3ที่เราขยายแล้วเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของอัตราส่วนการใช้งานนะครับ คือปริมาณในการใช้เนี่ย ผมจะไม่ค่อยคำนึงถึงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวนี้เราทำเองนะครับเราขยายไว้เยอะอยู่เหมือนกัน นะครับ เราจะขยายไว้เยอะนะครับเพราะว่าเราขอมาได้ซองหนึ่งเนี่ยพอด3เนี่ย สารเร่งซุปเปอร์พอด3เราจะมาขยายเองนะครับเก็บไว้ใช้งานเอง นะครับตัวนี้ค่อนข้างจะประโยชน์เยอะมากนะครับ เราจะทำเป็นแบบน้ำเป็นแบบ แห้งก็ได้นะครับแบบน้ำเราก็ใช้รักษาอาการที่เป็นพวกราน้ำค้างนะครับราที่เกิดกับใบนะครับ ส่วนโรคราที่เกิดกับ ส่วนที่เป็นรากเนี่ยเราจะใช้เป็นตัว แห้งนะครับรองพื้นไปก่อนเลยรองก้นหลุมไปก่อนเลย ก็อย่างเช่นพวกโรครากเน่าโคนเน่านะครับที่เกิดจากเชื้อราไฟทอปธอรานะครับ เมื่อเราลองก้นหลุมเสร็จเราก็สามารถที่จะปลูกได้เลยนะครับตัวนี้ หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วเราก็จะใช้พวก เศษหญ้าเศษฟางหรือเศษใบไม้นะครับ เป็นวัสดุคลุมดินไปเลย นะครับเดี๋ยวค่อยรดน้ำตามนะครับ ตัวนี้ พวกปุ๋ยพวกอาหารอะไรต่างๆเนี่ยเราจะยังไม่ให้นะครับ เดี๋ยวรอดูกันว่าการปลูก ส้ม เขียวหวาน สายน้ำผึ้งนะครับสายน้ำผึ้งที่บ้านเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าปกติแล้ว ที่ดินตรงนี้จะเป็นดินทรายนะครับ ตัวดินทรายเนี่ย ก็คือ มันจะมีปัญหาเรื่องของธาตุอาหารเรื่องของธาตุอาหารแล้วก็เรื่องของน้ำนะครับน้ำท่วมในดินนะครับ ชั้นดินค่อนข้างที่จะตื้นนะครับเพราะว่าข้างล่างเนี่ยจะเป็นชั้นหินดินดานซะมากกว่านะครับเป็นดินเหนียวแล้วก็หินดินดาน เราก็เลย จะใช้เป็นวงบ่อ นะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาแล้วก็ ทดลองทำนะครับ เดี๋ยวใช้เอาวัสดุคลุมดินก่อนนะครับ เมื่อเรา ใส่วัสดุคลุมดินเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถรดน้ำตามได้เลย นะครับ เรื่องของวิธีการปลูกนะครับการใส่ดินในวงบ่อเนี่ย เราจะเหลือพื้นที่นะครับก็คือเราจะไม่ใส่เต็มบ่อเราจะเหลือไอตัวขอบบ่อนี้นะครับ เราจะเหลือประมาณ5เซน5 ถึง 10 เซนนะครับเหลือไว้เพื่อที่จะใส่วัสดุคลุมดิน นะครับ ตัวนี้จะง่ายนะครับจะไม่ได้ หลุดออกไป เวลาที่เรา ใส่ไว้แล้วก็ เวลาให้ปุ๋ยให้อะไรให้น้ำเนี่ยก็คือเขาจะไม่ล้นนะครับเขาจะซึมลงไปด้านล่างเลย นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็รดน้ำนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปปลูก ตรงวงบ่อวงใหม่นะครับ